บทเรียนจากยายสม หญิงชราวัย แปดสิบ ที่ปลูกผักแจกฟรีทุกวัน ในวัย แปดสิบ ปี บางคนอาจเลือกพักผ่อนอยู่บ้าน บางคนอาจใช้เวลาทบทวนชีวิตที่ผ่านมา แต่สำหรับยายสม เธอเลือกปลูกผักทุกเช้า เพื่อแจกให้คนที่หิว โดยไม่คิดจะขาย ทุกเช้าตอนตีห้า ยายสมจะออกไปหลังบ้าน ใช้เสียมเล็กๆ พลิกดินที่แห้งแข็ง ค่อยๆถอนหญ้า หยอดเมล็ดผักบุ้ง ผักกาด ถั่วฝักยาว ถึงจะช้า แต่ยังทำได้ พอถึงช่วงสายๆ ยายจะเก็บผักใส่ถุง วางไว้หน้าบ้าน พร้อมเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า หยิบได้คนละถุงนะลูก เผื่อคนอื่นบ้าง ยายไม่ได้รวย ไม่มีลูกหลานมาดูแล อยู่บ้านไม้เก่าๆคนเดียว แต่ยายบอกว่า ถ้าเรายังมีแรงปลูกผักให้คนกินฟรีได้ เราก็ยังมีคุณค่ากับโลกนี้อยู่ สิ่งที่ยายสมแจกไม่ใช่แค่ถุงผัก แต่คือน้ำใจที่หลงหายในโลกที่คนเริ่มชินกับคำว่า ของฟรีไม่มีในโลก ยายสอนให้เรารู้ว่า บางทีการมีมาก ไม่สำคัญเท่าการแบ่งเป็น และบางครั้งคนที่ไม่มีอะไรเลย กลับให้ได้มากกว่าคนที่มีทุกอย่าง ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีอะไรใหญ่โตพอจะเปลี่ยนโลก ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เหมือนที่ยายสมปลูกผัก ทีละต้น เพื่อส่งต่อความหวังให้คนที่ไม่มีอะไรจะกิน เพราะสุดท้าย โลกไม่ได้ต้องการคนยิ่งใหญ่ แค่ต้องการคนธรรมดาที่ยังมีหัวใจอยู่ ในวัย แปดสิบ ปี ยายสมยังปลูกผักแจกฟรี แล้วเราในวัยเท่านี้ ยังพอจะปลูกบางอย่างให้กับโลกใบนี้ได้ไหม